สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนภสร แก้วบุญ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสอง เลขที่ ยี่สิบแปด ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอโครงงานประดิษฐ์โคมไฟจากกะลามะพร้าวค่ะ บทที่หนึ่งนะคะ บทนำที่มาและความสัมพันธ์และความสำคัญของโครงงาน โคมไฟเป็นวัสดุที่เป็นอุปกรณ์ที่หาง่าย วัตถุประสงค์ของการทำโครงงานนี้นะคะ คือเพื่อจะศึกษาขั้นตอนในการทำโคมไฟจากกะลามะพร้าว สอง เพื่อนำสิ่งของเหลือใช้มาพัฒนาให้เกิดประโยชน์ค่ะ สาม เพื่อสร้างรายได้และสามารถนำไปประกอบอาชีพค่ะ สี่ เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ สมมติฐานของการศึกษาค้นคว้านะคะ โคมไฟประดิษฐ์เนี่ยสามารถประดิษฐ์เป็นโคมไฟอ่านหนังสือได้ สอง วัตถุวัสดุตามท้องถิ่นเหลือใช้ ที่เหลือใช้นำมาทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ ขอบเขตของการศึกษานะคะ กรอบของการศึกษา การทำโคมไฟกะลามะพร้าว เป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปเพื่อจุดเด่น เพื่อสร้างจุดเด่นและมูลค่าค่ะ ของโคมไฟกะลามะพร้าว ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ ผู้เรียนก็สามารถได้ความรู้ปรับใช้ในการปฏิบัติงานได้ค่ะ สอง เพื่อนำสิ่งที่เหลือใช้มาทำให้เกิดประโยชน์และสามารถใช้งานได้จริงค่ะ เอกสารที่เกี่ยวข้องนะคะ จากการศึกษาการทำโคมไฟกะลา ผู้ที่จะทำโครงงานเนี่ยก็ได้ศึกษาข้อมูลเอกสารทฤษฎีเกี่ยวข้องกับเกี่ยวข้องดังนี้นะคะ หนึ่ง โคมไฟ สอง กะลามะพร้าว โคมไฟนับตั้งแต่สมัยโบราณยามค่ำคืนเนี่ยไม่มีแสงสว่างจากไฟฟ้าค่ะ มีเพียงแต่แสงดาวแสงจันทร์และคบเพลิง ก็ได้นำไปสู่โคมไฟนะคะ จากคบเพลิงก็ได้นำไปสู่โคมไฟ เพื่อใช้เป็นแสงสว่างยามค่ำคืน โคมไฟถูกสร้างขึ้นน่าจะรับอิทธิพลมาจากประเทศจีน มะพร้าว มะพร้าวก็เป็นพืชพันธุ์ที่พบเห็นได้ทั่วไปค่ะ ตามพื้นที่ชายทะเลทุกแห่งในประเทศไทย คุณสมบัติที่ดีของมะพร้าว คือส่วนต่างๆของมะพร้าวสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นะคะ และสามารถนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ หลากหลาย กะลา ลก มะพร้าว กับมะพร้าว รากมะพร้าว มะพร้าว บทที่สามนะคะ การดำเนินการและการศึกษา ก็ดำเนินงานตามรายละเอียดหัวข้อดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง วิธีการดำเนินงาน สอง วัสดุอุปกรณ์ในการทำโคมไฟกะลา สาม ขั้นตอนในการทำโคมไฟกะลาค่ะ มาดูวิธีการดำเนินงานกันเลยค่ะ ขั้นเตรียมการศึกษาข้อมูล เอกสารที่เกี่ยวข้อง และวิธีการนำการทำโคมไฟกะลานะคะ สอง ขั้นตอนการดำเนินงานออกแบบผลิตภัณฑ์ จัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์และลงมือปฏิบัติค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้มีดังนี้นะคะกะลามะพร้าว ไม้สองชิ้นกับแผ่นไม้เพื่อที่จะทำฐานโคมไฟค่ะ สาม หลอดไฟ สี่ สายไฟ ห้า สวิตช์ไฟ บวกปลั๊กไฟนะคะ หก กระดาษทราย เจ็ด กาวตาช้าง แปด เลื่อยฉลุ เก้า สว่านเจาะ สิบ เครื่องขัดไม้ค่ะ หรือหินเจีย สิบเอ็ด บุ้งขัดไม้ สิบสอง ตะปู สิบสาม ดินสอ วงเวียน สิบสี่ เทปพันสายไฟ สิบห้า บล็อกหนีบไม้ค่ะ ซึ่งขั้นตอนการทำก็มีดังนี้นะคะ หนึ่ง นำผลนำผลมะพร้าวมาปอกเปลือกและเจาะรูเพื่อนำเยื่อมะพร้าวออกนะคะ สอง นำลูกมะพร้าวมาขัดให้เรียบด้วยกระดาษทรายค่ะ สาม นำไม้ที่ทำฐานโคมไฟมาทำให้เป็นวงกลมนะคะ สี่ กะลามาเจาะรูตรงกลางเพื่อใส่ขั้วหลอดไฟค่ะ ห้า ด้ามไม้คิ้วตั้งตัวฐานไฟค่ะ หก ใช้หินเจียในการทำให้ฐานมันเสมอกันค่ะ เจ็ด นำด้ามไม้สองชิ้นมาทำเป็นขาหนีบกับกะลานะคะ แปด นำสายไฟติดตั้งสายไฟให้เรียบร้อยและสอดเข้ารูเพื่อติดสวิตช์ไฟค่ะ เก้า ติดต่อ ต่อไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำตัวล็อกสายไฟมายึดกับด้ามไม้ตั้งฐานไฟนะคะ สิบ นำกะลานำกะลามาติดกับคอโคมไฟด้านบนแล้วก็สอดสายไฟจากฐานกะลาขึ้นมาให้เรียบร้อยแล้วเราก็จะได้โคมไฟที่สวยงามนะคะ บทที่สี่นะคะ การดำเนินงานผลการศึกษา จากการศึกษาในขั้นตอนการทำโคมไฟกะลามะพร้าวก็ทำให้เราได้ประสบการณ์ในการทำได้รู้ขั้นตอนในการทำนะคะ ซึ่งมะพร้าวก็นำมาแปรรูปได้ง่ายเพื่อเกิดความสวยงามและก็ใช้ได้จริงด้วยค่ะ บทที่สี่นะคะ สรุปผลการดำเนินงาน สรุปผลทำการทำโครงงานก็มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง รู้จักการการทำโคมไฟกะลามะพร้าว สอง มีประสบการณ์ในการทำในการผลิตโคมไฟ สาม สามารถนำสิ่งของเหลือใช้มาทำให้เกิดมูลค่าหรือเกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ สี่ ข้อเสนอแนะนะคะ ในการต่อวงจรไฟฟ้า วงจรไฟควรระมัดระวังศึกษาแล้วก็ควรระมัดระวังศึกษาก่อนปฏิบัติจริงค่ะ สอง กะลาควรเลือกที่ควรเลือกอันที่สดใหม่นะคะ เพื่อที่จะลดการผุพังได้ง่ายตอนเจาะกะลาค่ะ ค่ะ การนำเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ